ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเปิดกล่องกันครับ เปิดกล่องอะไรเพื่อนๆรู้ไหม นี่ตัวนี้ก็คือ รถพยาบาลครับ เปิดดูเลยครับ อืมนะครับเป็นรถตู้ เท่สุดๆไปเลย โอ้ ไม่มีคนขับนะครับ ดูสิ ไม่มีคนไข้ ซีบราม้าลาย โอ้ม้าลายมันวิ่งล้มนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ คิงคอง พิกหมู elephant ช้าง horse ม้า ม้า ม้าตัวนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะ นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นไดโนเสาร์ โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย